โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเบียตยาท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกันในเกม Dragon Nest นะครับ Saint Haven <laughs> ชื่อเท่มาก Dragon Nest Saint Haven นั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาลองเล่นกันดูนะฮะว่าเกมนี้
ขอต้นไม้แห่งชีวิต
เลือกเป้าหมายที่ต้องการกำจัดก่อนแล้วค่อยลงมือ
สนุกสักแค่ไหน คือตอนนี้มี4อาชีพให้เราลองเลือกเล่นใช่ไหมมี
เวทน่ะหากไม่
ก็จะมีอาชีพดาบนะฮะ
เลือกเป้าหมายที่ต้องการ
ขอต้นไม้
ธนูโล่แล้วก็
ขอคำ
เวทน่ะหากไม่สามารถ
เวทนะฮะ เราเล่นอะไรดี
เลือกเป้าหมาย
ขอต้นไม้แห่งชีวิตคุ้มครองท่านสถิตอยู่กับท่าน
ผมลองเล่น
ขอคำอวยพร
เวทน่ะหากไม่สามารถควบคุมมันได้มันจะควบคุมท่าน
เวทแล้วกันฮะ มา เวทถ้าเราไม่สามารถควบคุมมันได้มันจะควบคุมท่าน โอเคจัดไป เราไม่กลัวหรอกเราแข็งแกร่งพอที่จะควบคุมพลังเวทได้นะโอเคมาเจอกัน
เรามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆกันเถอะ
เรามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆกันเถอะโอเค ยินดีต้อนรับโอเค นี่คือหมู่บ้านอันแสนสงบสุข <laughs> มีสิ่งมีชีวิต สวยงามมากมาย โอเค ตัวเราน่ารักมากเลยนะแต่ว่าตัว NPC น่ารักกว่าเลย ไอรีน อ๋อให้เงินมาโอเค แต่ว่าใครอยากอ่านในเรื่องแบบเพิ่มความสนุกก็อ่านได้นะครับ ข้าบาน่าเป็นทหารผู้ยิ่งใหญ่ โอเค โอเคบาน่าจะให้เบาะแสเราก็ไปคุยกับบาน่า โอ้โหเลเวลขึ้นไวมาก เดี๋ยวขอเบาเสียงลงหน่อย โอเคพ่อหนุ่มผู้นี้ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่แววตาใช้ได้พ่อหนุ่มเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวตัวเป็นผู้หญิง <laughs> ตัวละครตัวเป็นผู้หญิง โอเค ไม่มีแต่ข้าทำได้ จำได้แก๊งเมื่อกี้ที่มุ่งเข้าไปในเมืองแซนเฮเวน มีคนพูดถึงเรื่องสาวผมแดงที่หายตัวไปด้วยเหมือนจะเป็นหลานสาวของผู้ใหญ่บ้านที่ไหนสักแห่งไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกับที่เจ้าหาหรือเปล่ากูนี่ไงหัวแดง <laughs> โอเคไป ทำภารกิจกันครับ เกมนี้ก็ กดตรงเขียวๆข้างบนนี้ฮะก็วิ่ง quest ได้เองเลยโอเคจัดว่าแจ่ม นะเมื่อไหร่จะได้สู้เนี่ยลองคุยไปเรื่อยๆก่อนฮะเดี๋ยวก็ได้สู้ เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG นะก็ลองดูกัน เร็วอยากสู้แล้ว
ตอนนี้หมดยุคต่อสู้ตัวคนเดียวแล้ว
โอ้โหเวลอัพ
เราไปตามหาสหายกันเถอะ
เลือกรับฮีโร่ โอ้มีสหายด้วย
เจ้าสามารถรับฮีโร่แข็งแกร่งมากมาย จากระบบรับสมัครฮีโร่
อ๋อฟรี1ครั้ง กดเราได้บานะอ๋อ <laughs> ได้ NPC ตัวเมื่อกี้มาฮะเป็นลุงหนวด ถือขวานนะ ใช้ได้9ครั้งอ๋อ ใช้ได้แค่9ครั้งเองเหรอ โอเคไม่เป็นไร
เมื่อได้ฮีโร่มาแล้ว
ขอบอสอ่ะ
สามารถนำลงทัพเพื่อต่อสู้ได้เลย
สามารถนำลงทัพเพื่อต่อสู้ได้เลย โอเคอ๋อมีได้อีกตัวหนึ่งนะฮะใช้ได้3ตัวเนาะ รวมถึงตัวเราด้วยโอเค ไม่มีปัญหา ไป เดี๋ยว quest ก็น่าจะให้เราได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ เล่นด่าน1-1โอเคได้เล่นแล้ว นี่มา ได้เล่นสักที ให้เราวิ่งไปทางนั้นเหรอ วิ่งไปวิ่งไปสหายข้า ภารกิจที่ท่านอัมแบงอะไรวะอ่านไม่ทันนะ มันเหมือนตัวสัตว์ประหลาดยืนคุยกันอยู่ฮะข้าได้โอเคขาผู้มัน โอเค เล่นตัวตัวเองได้ไหม โอเคเอาเมื่อกี้มันเป็นออโต้ อ๋อเราเล่นตัวนี้ได้เราจะเล่นตัวหลักแล้วฮะ ไอ้นั่นวิ่งตามเรามา อ๋อเนี่ยเหรอบอส มาเจ้าบอส ยิงเวท ตึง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  fireball บอลไฟนะยิงไปเรื่อยๆตัวแทงตัวแทง ตัวแทงมานี่ การ์ดเบรก เอาเลยตูมโอเค เรียบร้อย อะไรอย่าบอสอ่อนจังเลย สู้เด็กผู้หญิงหัวชมพูคนนี้ก็ไม่ได้3ดาวเป็นไงล่ะ ชิวๆไปอีก มาไหนมาดูดิมีอะไรให้ทำอีก เมื่อกี้มันแค่ด่าน1-1ฮะมันยังอ่อนดอยอยู่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆไอ้อันนี้น่ารักยินดีต้อนรับเมียวอยากได้อะไรล่ะเมียว ชื่ออะไรพาเนียเหรอ อะไรเรือบันเหรอเรือบินเหรอ วัสดุซ่อมแซมเรือบินเหรอเมียวนั่นมันไม่ใช่ของที่หาได้ทั่วไปเลยนะเมียวแต่พาเนียสามารถสรรหามาให้คุณลูกค้าได้เมียวอันนี้กล่องซ่อมเรือเบีย กล่องซ่อมเรือบินนะเมียว โอเคได้มาแล้วฮะเอาไปซ่อมเรือ เราเลเวล3แล้วนะ มาแล้วอะไรซ่อมเรือบินจะดูซิว่าครบไหม ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วเอามาให้ข้าไม่นานเจ้าจะได้เห็นสุดยอดเรือบินอาบัต อาเบตหรือเปล่าอาเบตข้าไม่เอาเข้ามาอ๋อข้าไม่เอาของเจ้ามาฟรีๆหรอกนะอันนี้ยา EXP รับไปสิ อุ๊ยได้ยา EXP มาฮะ
ยา EXP สามารถใช้ได้เมื่อรับสมัครฮีโร่มาแล้วเท่านั้น
เรามาอัพ
ตัวละครจะต้องออกผจญภัยถึงจะเพิ่มเลเวล เรานำยา EXP ให้บาน่าใใช้กันเถอะ
มีเสียงพูดด้วยนะฮะ อัพได้ด้วยเหรอ อ๋อ โอ้โห แหลมไปเลยเนาะ เฮ้ย อัพ skill ได้ฮะ ต้องใช้50ไปทำเรื่องให้เจ้าน่าเสร็จแล้วหรือเหมาะสมกับที่เป็นเขาให้ยาพวกนี้มาไม่เลวเลย มีประโยชน์ก็พอใช่แล้ว ก่อนนี้ได้ข่าวว่ามานาริชมี monster แปลกๆหรือ monster ที่อื่นไม่เป็นแบบนี้เหรอ ยังเรียกเจ้าว่าเจ้ามือใหม่ การต่อสู้นั่นเห็นแล้วไม่ใช่หรือ ตอนต่อสู้เจ้าเห็น Demon Pen ไหม ไปหาพาเนีย แล้วซื้อกลับมานิดหน่อยสิ ข้าจะสอนการเพิ่มศักยภาพให้เจ้า อ่ะฮะ เอาลูกทีมมาเป็นอาจารย์ <laughs> โคตรเท่ พาเนีย Demon Pen งั้นเหรอ ของแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะเมียว จะแน่ใจหรือว่าเงินถึงนะเมียว ล้ำค่ามากเลยเหรอ แบบนี้ตัวข้าคงซื้อไม่ไหวหรอก ถึงเป็นเจ้าข้าก็ไม่ใจอ่อนหรอกนะ ถ้าเจ้าช่วยหา catnip มาให้ได้ ข้าก็จะลดราคา Demon Point Demon Pen ให้เจ้า เมียว อ่านยากว่ะ <laughs> ชื่อแต่ละอัน โอเคปะ สะสม catnip อ๋อ catnip เป็นหญ้าเหรอ โอเค ได้มาแหละ อยู่แค่นี้ไปเก็บเองไม่ได้ไงฟะ โอเคมา ส่งของ เมียว catnip เมียว อันนี้เมียว Demon Point Demon Pen เมียว ชอบอ่านเป็น Demon Point ตลอดเลย เอาไปให้หมดเลยเมียวหุยใจดีจัง หูได้ตั้ง5อันนะฮะ เอาล่ะ ขั้นต่อไปข้าจะบอกวิธีอัปเกรด Demon Pen ให้
Demon Pen สามารถนำมาช่วยอัปเกรดฮีโร่ได้ฮีโร่ที่อัปเกรดจะได้รับ
อ๋อ
status เพิ่มขึ้นจำนวนมาก
โอเค
และยังมี skill ใหม่ให้ใช้อีกด้วยนะ
อ๋อ อัพแล้วจะมี skill ใหม่ให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็เก่งขึ้น โอเค เราขาดของนิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วฮะ รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย คราวนี้ข้าดูถูกเจ้าเกินไป ต่อไปพรุ่งนี้เจ้าก็จัดการเองละกัน ที่ซ่อนเก่าของพวก monster จะมี Demon Pen ช่วยเพิ่มพลังอยู่ ยิ่งเก่งเท่าไหร่ Demon Pen ก็ยิ่งคุณภาพดีเท่านั้น ทุกครั้งที่ต่อสู้อย่าลืมดูดีๆล่ะ เอาล่ะ อย่าเพิ่งได้ใจไป หนทางเสริมความแกร่ง ไม่ใช่เท่านี้หรอกนะ ต่อไปข้าจะสอนเพิ่มเลเวล skill เนาะเป็นระบบสอนเล่นนะฮะ
ท่านมี skill จำนวนหนึ่งแล้วถึงเวลาเรียน skill ขั้นต่อไปแล้วล่ะ
อ๋อ เดี๋ยว skill ขั้นต่อไป
ใช้แต้ม skill สามารถเพิ่มเลเวล skill ได้
โอเคใช้เต็ม skill
แต้ม skill ที่ใช้ไปจะเพิ่มขึ้นช้าๆตามเวลา แต่ว่าเมื่อฟื้นฟูถึงจุดหนึ่งแล้ว จะหยุดการฟื้นฟูดังนั้นคำนวณดีๆล่ะ
อัพไปอัพไป โอเค ได้ อัพเลเวล4ทุกอันแล้วนะฮะ โอเคปะ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เป็น quest โอ้ level up อีกแล้ว ไปส่ง quest ฉะไหนเจ้าถึงเอาเด็กมือใหม่มาแนะนำให้ข้าล่ะ แต่ว่าไปก็ดูมีฝีมือเสมือนเจ้าคนที่แล้ว เจ้าแลมเบิร์ตข้าดูแลถูกชะตา ฮ่าฮ่าตั้งแต่มังกรจู่โจมครั้งนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย แถมยังมีข่าวลือว่าถูกพิษของ Dragon Blood ตายเลยอีกแล้วด้วย มังกรจู่โจมพิษ Dragon Blood ถ้ามีโอกาสค่อยถามแล้วกัน นี่น่ะไม่ถือว่าเป็นข่าวลือ ถ้าข้าต้องชำระแค้น แต่จะว่าไปมานาลิชเนี่ย ทำไมข้าถึงไม่คุ้นเลย แต่พวก monster รอบๆนี้หนักหนาเอาการเลยนะ ยังไงดีล่ะ มานาลิชเนี่ย เป็นพวกนักเวทและเจ้าหน้าที่อย่างพวกข้าดูแล ปกติแล้วนอกจาก monster ธรรมดา น้อยมากที่จะพบสิ่งผิดปกติ แต่ก่อนพวกเราออกไป แถวนี้มี monster เยอะแยะ เดินไปเดินมาหรือเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น นี่น่ะข้าจะให้คนช่วยตรวจสอบอีกแรง ไม่ต้องหรอกเข้าไปเดินรอบเดียวก็เห็นแจ้งแล้ว ไปเถอะเราไปออกกำลังกายกันสักหน่อย โอเค เราจะออกไปนอกเมืองนะฮะ ไป โอ้ fireball เราตีเองดีกว่าฮะ อยากตีฮะ เออเออ เออยิงยิง ยิง โอ้ให้ค่า5ตัว ง่ายๆ ชิวๆ แค่นั้นแหละ ขอค่าอีกหน่อยนะ ขอค่าไม่ได้ ถ้าไม่มี quest คือห้ามตีเลยเหรอ โอเค วิ่งไปฮะ ก็แค่ส่ง quest ไม่มีอะไร เนื้อหามันก็สนุกดีนะ น่าสนใจ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว โทษตัวข้าที่เอาแต่เกียจค้านจะเป็นความเคยชิน ใช่ แต่แก่ลุงขี้เกียจนะเราอะ อย่าเพิ่งตัดพ้อเลยแถวนี้ ท่านถนัดที่ทาง อ๋อ มีที่ทางแก่การซ่องสุมไหม สถานการณ์แบบนี้ข้าไม่เอาอยู่ ข้าเอาไม่อยู่แน่ อ๋อ มันจะรวบรวมกำลังพลฮะ นี่พูดถึงเมื่อก่อนข้ากล้าสัญญาที่จะบอกเจ้า แต่ที่นี่ ตอนนี้ข้อมูลข้าหายไปส่วนหนึ่งแล้ว อ้าว หายไปไหนอะ คำแนะนำสักนิดก็ไม่มีเลยเหรอ ตามประสบการณ์ที่ผ่านของข้า ข้าพอจะรู้สถานที่ที่น่าสงสัยแหละ ใช่แล้ว พาเนียเป็นคนล่าสุดที่มายังมานาลิช พอข้าได้ร่อนพวกนั้น มันมีจิตสัมผัสที่เร็วมาก พวกเขาน่าจะรู้อะไรบ้าง ไป โห มีให้เล่นเยอะอะ พื้นที่อันตรายแถวนี้หรือเมี่ยวเยอะมากเลยแหละ จนข้าเนี่ยไม่ค่อยออกไปรับของบ่อยๆเลย แล้วแผนที่ด้านล่างนี่ล่ะ จะคิดว่าสถานการณ์ร้ายแรงแค่ไหน อ่ะ ใช่ล่ะ ที่ตรงนั้น Ancient Temple Ruins เมียว Ancient Temple Ruins ฟังดูก็รู้แล้วว่าเป็นที่น่าสงสัยไปเถอะพวกเรา โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไป Ancient Temple Ruins นะฮะ ชื่อยาวมาก ด่านที่2 เอ้ย ได้สู้อีกแล้ว แจม ไป ไปเลยฮู้โอ้ยมีค้างคาวเกิดขึ้นมา เล่นเวทมันจะเล่นยากหน่อยฮะเรื่องการควบคุม ถ้าเล่น warrior ก็ฟันไปง่ายดีฮะเราแค่ ฟันอย่างเดียวนะฮะแต่อันนี้เวทมันต้องกะระยะสักหน่อย แต่ไม่เป็นไร มีเนื้อเรื่องให้อ่านอีกแหละ ไม่ได้อ่านเลย <laughs> กอบลินมือธนูจงฟัง อ่านไม่ทันพูดเร็วจัง อัมแล็กต้องชนะโอเค ไม่ได้ชนะหรอกเข้ามาปราบพวกแกแล้วไอ้พวกกอบลิน โอ้โหยิงสองทีตาย แรงไปไหนพี่ ไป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  skill ไม่ต้องใช้เอา อ๋ออันนี้ Fire Shield Fireball ดอกเดียวตายหมดแก๊ก มานี่โอ้ดักตรงนี้ เฮ้ย กิ้งออกมาเอาอุ้ยปาผิดทาง โอ้ Fireball โอ้โหเอาอันติตูไปกินเลยไอ้ตายเรียบ เรียบร้อยอะไรอิโนฮานาไม่รู้อันติ เหมือนจะพูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม หรือไม่ก็เกาหลีนะฮะยิงยิงโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาทางนี้ Fire Shield ลบลบลบโอ้ยโดนกัดช่วยด้วย โอเค Fireball ขอเปลี่ยนเป็นแท้ง แท้งกระโดดทุบโอเค Fireball Fire Shield Fireball กาแตกเอาไปกินเอาไปกินอันติมาแล้ว โอเค ฮู้ฮู้ อันติดอกเดียวตายเลยฮะแรงมาก น่า ผ่าน2ด่านแล้วนะฮะตอนนี้ เนาะ น่าสนใจไม่น้อยเลย เกมนี้สนุกมากเลยฮะ
ท่านต้องหาแมวข้าให้เจอนะ
โอ้ยเสียงพากย์น่ารัก ท่านต้องหาแมวค่ายเจนนะเมียว เมื่อกี้เอาตลอดมาฉันนึกว่าแกเป็นแมว <laughs> ไปหาแมวมันให้อีกเหรอ โอ้ได้หินอัปเกรดเต็มเลยฮะ ไหนเราลองอัปเกรดตัวละครไม่ทัน เข้า quest ก่อนโอเคไม่เป็นไร เข้าตัวละครนะฮะอัปเกรดตัวละคร มาอัปเกรดตัวละครกันฮะ อัพได้แล้วแรม ดี ไอ้นี่อัพได้ไหม ไม่ได้นะฮะหินนี้ไม่พอ ไม่เป็นไร จริงๆเราจะรีบแบบพี่ก็ได้นะฮะแบบกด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 ไปฮะมันก็จะช่วยในการปั๊มเวลให้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ พี่ว่าเวลหลังๆมันต้องมันมากๆแน่ๆเลย ไปในป่ากำจัด skeleton 3ตัว นี่โอ้โห มันกด ulti เลยเหรอวะโคตรเถื่อน โอเค คือก็จะมีมอนตามเมืองให้เราทำ quest นะฮะ หรือว่ามันจะให้เราเข้าไปใน dungeon นั่นเองนะฮะ ก็มี2แบบ เลเวล7แล้วอะไรวะ ไวมาก เผลอแป๊บเดียวนะฮะ เล่นยังไม่ถึง20นาทีเลย แป๊บเดียวนะฮะ ตัวละครของเราเลเวล7แล้ว ใช้ได้ นะฮะ ไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยละกันนะฮะ Dragon Nest นะฮะ Saint Haven นะฮะ ก็ไปโหลดกันได้นะฮะ เกมเพิ่งเปิดเลยนะฮะ ไม่นานนี้เองนะฮะ ลองเข้าไปเล่นกันได้เลยนะฮะ ใครสนใจนะฮะ ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะฮะ ก็ไว้มาเจอกันในเกมนะฮะ ชื่อของพี่ก็เห็นอยู่นะฮะ uke-uke นะฮะ พี่เล่นเซิร์ฟ3นะฮะ ก็มาเจอกันได้นะฮะ เป็นตัวละครผู้หญิงหัวชมพูนี่นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย